ได้ ได้ใบผักแล้วพี่น้องนี่ ผัก ใบผักกะหล่ำ เป็นวัชพืชสิเอามาให้ให้อาหารปลา เอาโยนลงก่อน เอามาให้ ปลาในสานี่ มันกินอยู่เด้อจ้าเด้อ เป็นใบผัก ใบผักบุ้งใบผักกะหล่ำใบ ผักกาดสารพัดนี่ล่ะมันกินอยู่ กินง่ายอยู่ปลา อ่ะ โยนลงไปแล้ว โอ้หลายเด้อจ้าเด้อบ่หมุมมือได้นี่พี่น้อง ได้มาสอบปุ๋ยหนึ่ง เอาลงก็สิหมดแล้วล่ะจ้ะนี่ โอ้ มื้อนั้นก็ได้ผักคะน้าที่ควายเหยียบเขาสวนควายเหยียบเนาะจ้ะเนาะเอามาให้เพิ่น ไปหลายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันเฟื่อน เพิ่นยังดักอยู่ แต่ว่าก็ยังมีหลายอยู่จ้ะน้ำมัน น้ำมันบก มันมีอยู่เป็นตาดเป็นตาดอยู่ สา สาเพิ่น <laughs> นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็น้ำบกแล้วจ้ะตัวนั้นก็น้ำบกแล้วนะถึงถึง มานี่มันมาขอนอยู่หม่องนี้หม่องเดียวนี่ มาขอนอยู่หม่องนี้หม่องเดียว เอาผัก ใบผักกะหล่ำมาให้เพิ่นกินนี่ ฟูงลงเลงๆในน้ำแซวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังเงียบอยู่ บ่ทันขึ้นมา กิน อีกข้าวก็ว่า อัน น้ำมันเศร้าอันเผือดนี่มันก็ มากินยุบยับยุบยับเลยล่ะนี่ บ่มุมมือดอกจ้ะเพื่อนๆนี่ น้ำนี่ บกลงพูนโขดหินพี่น้อง ใกล้สิหมดแล้วล่ะ เหลือหน่อยๆนี่ซ้ำฮอดอัน เดือนพฤษภานี่หมดพอดี น้ำนี่ ปลาแต่สิบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ น้ำก็ยังเลิกอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่แต่ว่าก็ยังเลิกอยู่พุ่นไม้ ไม้ซักไว้ ยังเลิกอยู่ มีมีบ่อตัวนี้ล่ะจ้ะมัน ใหญ่ บ่ใหญ่แม้มันมันเลิกกว่าหมู่ มันนี่น่ะเทิงๆนี่มันอ่อนหมดล่ะ หอยก็มีเด้อจ้ะเด้อพุ่นๆม่วนน่ะเพิ่นมาเพิ่นมากินแล้วยุบยับยุบยับอยู่ บ่บ่ได้เอาหัวอาหารอันนั้นมาหว่านให้เพิ่น ก็เอาช่วงนี้มันใบผักหลายจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ เอาใบผักมามันเป็นวัชพืชเอามาให้เพิ่นกิน พุ่นลอยไปละพุ่น ปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ละจ้ะ ตัวใหญ่แล้ว พุ่น ทางพุ่นก็อันนั้นคือกันนะจ้ะ พุ่น พุ่นลอยไปแล้วพุ่น จักมื้อหว่านหัวอาหารเดี๋ยวสิมา อันนั้นหว่านหัวอาหารแล้วสิมาให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เอาใบผักให้กินก่อน ใบผักก็เป็นวัชพืช มันมีอันนั้นก้อนขี้ควายเอาให้กินก็มันก็กินอยู่เด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ นี่ ปลานี่ อ่ะ ให้พี่น้องได้เห็นภาพส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ